ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่สวนโกโก้สายพันธุ์ I M วัน ของท่านอาจารย์นพดลถ้วยอิ่ม และตอนนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์นพดลถ้วยอิ่ม เจ้าของสวนโกโก้สายพันธุ์ I M วัน ครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์นพดลถ้วยอิ่มครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้มาบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มาเยี่ยมแปลงโกโก้ แล้วก็มารับซื้อผลผลิต วันนี้รู้สึกว่า อากาศดีมากนะครับ แล้วก็ได้ตัดแต่งกิ่งโกโก้ไปเยอะเลย
ครับ
แล้ว มีความรู้สึกอย่างไรกับโกโก้ที่ปลูกมาเป็นระยะเวลา สาม ปีเศษๆตั้งแต่ปี หกสิบ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจที่เห็นผลผลิต ได้ สามารถที่จะขายได้ครับทุกระยะสิบ
ครับ
สิบกว่าวันสิบห้าวันสิบวัน
อ่า
ก็ก็ก็ยังมีพอมีกำลังใจที่จะทำต่อ
อ่าฮะ
นะครับว่าเออคือเมื่อได้ต้น ที่สมบูรณ์แล้วสามารถให้ผลผลิตออกมาแล้วสามารถที่จะขายได้นี่ก็ ก็เกิดความมั่นใจขึ้น
ครับ
นะครับว่าบริษัทได้มารับซื้อโดยตลอดครับ
ครับ ครับ อ่า มีความมั่นใจในเรื่องของสายพันธุ์โกโก้
ก็หนึ่ง <coughs> คือสายพันธุ์โกโก้ที่
ที่
เป็นที่นิยมนะครับว่าเป็นสายพันธุ์โกโก้หอม
ครับ
ของดร.สารละอองศรีนี่ก็ ก็ถือว่าเป็นเป็นพันธุ์ที่เขาทางตลาดต้องการนะครับว่าลูกก็ใหญ่ผลเขาใหญ่
ครับ ครับ ครับ
นะคือช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังฟื้นฟูต้น
ครับ
ในจากช่วงฤดูแล้งที่แล้วก็ได้ บำรุงดูแลรักษาต้นพันธุ์รู้สึกว่าก็ตอนนี้ ต้นก็จะสมบูรณ์เกือบเต็มที่ทั้งหมดแล้วครับ
อ๋อครับผม
ก็มีเป็นบางส่วนเล็กน้อยที่ว่าจะต้องคอยดูแล รัก บำรุงเขาหน่อย
ครับผม
นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ร้อยละเจ็ดสิบก็ตอนนี้ ต้นพันธุ์เขาก็แข็งแรง พอสมควรแล้วล่ะแล้วก็เริ่มให้ผลผลิตออกดอกออกผล
ครับ
เต็มเกือบทุกต้นนะครับ
เกือบถูกทุกต้นนะครับ
ครับครับ
ดูแลยากไหมครับ ดูแลยากไหมในโกโก้สายพันธุ์
ดูแลก็ไม่
I M วัน
การดูแลก็ไม่ยากครับเหมือนกับเราปลูก ผลไม้รากไม้ทั่วๆไปแหละครับ
อ๋อครับผม
เพราะว่ามันเป็นของใหม่เราก็อาจจะไม่มีความมั่นใจ
คือ
แต่ถ้าเราได้ทำแล้วเราเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีความชำนาญของเราเอง
คือ อ่าฮะคือดูแลไม่ยาก
ครับ ดูแลไม่ยาก
อ่า เหมือนกับพืชทั่วๆไปคือก็ต้องมีน้ำ
ครับ เหมือนพืชทั่วไป
มีปุ๋ยอินทรีย์ มีฮอร์โมนทางใบ ฮอร์โมนทางราก อ่า มีปุ๋ยทางราก ใช่ไหมครับ อ่า
คือหลักใหญ่ก็คือว่าการบำรุงดิน ปุ๋ยอินทรีย์โดยเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์นี่มันก็
อ่าฮะ
มีความสำคัญเพราะว่าจะทำให้ดินเขา มันมีความอุดมสมบูรณ์ร่วนซุยขึ้นมาแล้วก็รากระบบรากเขาจะดี และอย่างที่สำคัญที่สุดคือน้ำครับ
อ่า อ่าฮะ
น้ำเนี่ยเป็นปัจจัยที่จะทำให้ต้นโกโก้ เจริญเติบโต น้ำแล้วก็ปุ๋ยนะครับต้องใส่ให้เขา
ครับ ครับ
เป็นช่วงๆครับ
ครับ อ่า ก็ดูแลไม่ยากเลยครับ แล้วอ่ารายได้ที่ได้นะครับ เราโกโก้สายพันธุ์ I M วัน เนี่ย จากการที่อาจารย์นพดลได้ปลูกมา เราดูแลไม่ยากประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สองคือมีน้ำสำคัญที่สุดเรื่องน้ำ
ครับ
อ่า เรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยก็ต้องมีให้เขา แล้วรายได้ตรงนี้น่าจะเป็นเริ่มจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นหลังการปลูกปีที่สาม เพราะว่าโกโก้อายุการเก็บเกี่ยวของโกโก้สายพันธุ์ I M วัน จะให้ผลผลิตในปีที่สองถึงสาม และปีที่สามเป็นต้นไปนี้เขาจะเริ่มสมบูรณ์ขึ้นใช่ไหมครับ
ครับเขาก็จะมีความสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็
อ่าผล
ผลที่เขาออกมานี่เราก็สามารถที่จะเอามาเป็นทุนต่อไป
อ่า
นะครับเพราะว่าเรา คือการดูแลรักษาของเขานี่จะต้อง ยังมีอยู่เพราะว่าเขายังไม่ได้สมบูรณ์หมดทั้งหมด
ครับ ครับ
ทีนี้ว่าในส่วนที่เป็นรายได้ตรงนี้เราก็เอามา เป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลบำรุงรักษาเขาให้เรื่องของปุ๋ยน้ำแร่ธาตุต่างๆที่เราจะต้องให้เขา
ครับ
ในระยะโอกาสต่อไปเมื่อเขาเจริญเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ยเขาก็จะให้ผลผลิตมากขึ้น
ครับ
ในส่วนที่เป็นมรรคผลกำไรก็จะค่อยๆสะท้อนย้อนกลับมาหาตัวเรา
ครับ
นะครับตอนนี้ก็การให้ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังการปลูกปีที่สาม เพราะอายุเขาได้แล้ว ท่านอาจารย์ดรสารเจ้าของสายพันธุ์ตามที่ผมได้ไปศึกษาข้อมูลมา ท่านบอกว่าในปีที่สามเป็นต้นไป เขาจะสมบูรณ์และจะให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นมากขึ้น ดังนี้เกษตรกรก็เริ่มให้ความสนใจกับโกโก้พันธุ์ I M วัน มากขึ้น อ่า รู้สึก อ่า อย่างไรในเรื่องของพืชตัวนี้ในอนาคตข้างหน้า มองไปมองไปข้างหน้าว่าน่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตของเกษตรกรได้หรือไม่ อ่า ในความรู้สึกของท่านอาจารย์นพดลในฐานะเป็นผู้ปลูก และก็ได้ประสบการณ์แล้วเนี่ย เรามองถึงพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตคือโกโก้สายพันธุ์ I M วัน อย่างไรบ้างครับ
เอ่อตอนนี้ก็คือว่าโกโก้ก็อยู่ในสายพันธุ์พืชเศรษฐกิจที่ ทาง ทางรัฐบาลนั้นให้การยอมรับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวอีกตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วอย่างหนึ่งคือการปลูกโกโก้ในช่วงนี้ก็มีบริษัท ซึ่งเป็นมาตรฐาน ให้การรองรับในการรับซื้อผลผลิต
ครับ
นะครับของโกโก้ I M วัน ตัวนี้นะครับว่า
ครับ ครับ
รับรองในเรื่องของการรับซื้อผลผลิตโดยตลอด
ครับ
ผมเองก็ได้ขายผลผลิตมา โดยตลอดนะครับ
ครับ ก็ <coughs> มีความมั่นใจขึ้นคือในเรื่องของสายพันธุ์ ในเรื่องของตลาด ความสำคัญของโกโก้ก็คือหนึ่งต้องเลือกสายพันธุ์ที่มีคุณภาพตรงกับความต้องการของตลาด อ่า สอง ในเรื่องของโรงงานแปรรูปต้องมีองค์ความรู้มีประสบการณ์ สาม ต้องมีตลาดส่งออกตลาดปลายทาง นั่นคือความมั่นคงยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นแล้วพี่นพดลอยากฝากอะไรไว้กับเกษตรกรในช่วงท้ายนี้ไหมครับ
สำหรับเกษตรกรที่มีความสนใจในด้านนี้เรามีความพร้อมมีพื้นที่ มีระบบน้ำ นะครับ ก็ อยากจะมีการปลูกพืชก็สำหรับโกโก้ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเอามาพิจารณาที่จะเป็นอาชีพเสริมในโอกาสที่ว่า เรา จะเอามา ทำงานเสริมเป็นรายได้เสริมในครอบครัว
ครับ
หรือหลังจากจะเกษียณก็สามารถที่จะเอามาเป็นอาชีพ ในเสริมในชีวิต แล้วก็
ครับ
ให้กับลูกหลานในอนาคต
ครับ
ได้มีโอกาส
ครับ
ครับได้รับ สืบผลสืบต่อเนื่องเป็นมรดกได้ เพราะว่าเขามีอายุยืน
อ่า ครับครับ
นะครับนานถึง ห้าหกสิบ ปีอย่างนี้ก็ถือว่ายัง
ครับ
ยังให้ผลผลิตตลอดนะครับเป็นรายได้ที่
ครับ
สามารถที่จะนำมาใช้ในการดูแลครอบครัวได้
ครับผม อ่า ก็มั่นใจได้นะครับ เพราะว่าอาจารย์นพดลเกษียณอายุราชการมาแล้วนะครับ แล้วก็มาปลูกโกโก้สายพันธุ์ I M วัน ตั้งแต่ปี หกสิบ ก่อนเกษียณอายุราชการ ก็ถือว่ารายได้ของผลผลิตจากผลโกโก้ที่เก็บส่งขายให้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดนั้น ก็ถือว่าเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง เหมือนกับมีเงินบำนาญอีกทางหนึ่งไว้นะครับ ก็เป็นข้าราชการมีเงินบำนาญจากทางรัฐบาลแล้วส่วนหนึ่ง แต่ในช่วง ว่างๆหลังเกษียณอายุราชการแล้วไม่มีงานอย่างอื่น เราก็มาดูแลสวนพื้นที่เรามีว่างเท่าไหร่นะครับ มีจำนวน สองไร่ สามไร่ ห้าไร่ ก็มาปลูกโกโก้ แล้วก็รายได้ของโกโก้ก็จะเป็นเงินเหมือนมีเงินบำนาญอีกทางหนึ่ง เพราะโกโก้ให้ผลผลิตยาวนาน ห้าสิบถึงหกสิบ ปี เป็นมรดกให้ลูกหลานถือว่ามั่นคงยั่งยืน ถ้าพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะปลูกนะครับ ก็ติดต่ออาจารย์นพดลถ้วยอิ่มนะครับ สามารถมาดูสวนตัวอย่างนี้ได้ เมื่อกี้นี้ก็มีคนมาดูสวนและหลายคนแล้วที่มาดูสวนของอาจารย์นพดลก็ไปปลูกกันหลายคนแล้ว โดยเฉพาะลูกศิษย์ที่มา ดูสวนแล้วก็สั่งจองกล้าพันธุ์ไปเพื่อปลูกอีกสองสัปดาห์นี้ก็จะลงปลูกแล้วนะครับจำนวนสิบไร่ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนเป็นมรดกให้ลูกหลานเป็นเงินบำนาญอีกทางหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นในความเป็นจริงถ้ามันจะเกิดขึ้นได้นอกจากการลงมือทำเท่านั้นศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนให้รอบด้าน แล้วลงมือทำผลก็จะเกิดเป็นรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนเป็นมรดกให้ลูกหลาน ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นพดลถ้วยอิ่มเป็นอย่างสูงในครั้งนี้ครับ ต้องกราบขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์นพดลครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับเนี่ยต้นนี้นะครับก็อีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นผลดกแบบนี้ใหญ่แบบนี้นะครับ เป็นผลสีม่วงนะครับ เป็นสวนโกโก้สายพันธุ์ I M วัน นี่ครับ นี่ครับ ดกมาก ผลสีม่วงนะครับ นี่ เป็นสวนของอาจารย์นพดลถ้วยอิ่มนะครับ ท่านได้บอกไว้แล้วว่าถ้ามีที่ว่างจะจำนวนหนึ่งไร่สองไร่สามไร่ห้าไร่ ถ้ามีทุนมีน้ำมีความพร้อมก็สามารถที่จะมาปลูกโกโก้ เป็นพืชทางเลือกพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตอีกทางหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ดกมากใหญ่มากนะครับ ผมชอบมากเลยที่มาทุกครั้งต้องดูต้นสีม่วง แล้วก็มาดูต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ นี่ผลเขาออกอย่างนี้เลยนะครับ เป็นผลโกโก้สายพันธุ์ I M วัน ของอาจารย์นพดลถ้วยอิ่มนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ ดกมาก นะครับ ผลใหญ่ผลดก ติดเต็มต้นเลยนะครับ ผลใหญ่ผลดกแบบนี้เลยนะครับ ครับ นี่ออกตั้งแต่โคนต้นครับ เขาออกตั้งแต่โคนต้นนะครับ ไปแบบนี้เลย นี่คือโกโก้สายพันธุ์ I M วัน ซึ่งเป็นสวนของอาจารย์นพดลถ้วยอิ่มนะครับ นี่ <coughs> อ้าวเราก็ดูกันนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรดูนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เป็นสวนของอาจารย์นพดลถ้วยอิ่มนะครับ แดดร่มลมตกวันนี้เรามานะครับ เยี่ยมสวนแล้วก็มารับซื้อผลผลิตโกโก้สายพันธุ์ I M วัน นะครับ รอบนี้ก็เป็นน่าจะรอบที่ สามสิบ แล้วนะครับ เพราะว่ารับซื้อมาตั้งแต่อายุ สอง ปีเศษๆนะครับ สอง ปีกว่าก็เริ่มมารับซื้อผลผลิตกันนะครับ รายได้แต่ละรอบก็น้อยบ้างมากบ้างนะครับ อันนี้นี่ติดเป็นพวงเลยนะครับ เป็นพุ่มเป็นพวง <laughs> นะครับ นี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ I M วัน ลูกที่เขาสลัดไปก็จะสลัดแบบนี้ไม่แก่แล้วนะครับ จริงๆเลยเราก็ตัดออกได้นะครับ แต่ลูกที่เขาติดเป็นผลสุกและเก็บได้นะครับ นี่ก็จะใหญ่แบบนี้นะครับ ก็จะดกแบบนี้นะครับ อืม ก็อีกต้นหนึ่งเหมือนกัน นี่ฮะ นี่ก็ไปอีกต้นหนึ่งนะครับ ติดแบบนี้เลยนะครับ อืม อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็น ให้มองว่าโกโก้เป็นพืชแห่งอนาคตจริงๆนะครับ นี่ ถ้ามีที่มีความพร้อมหนึ่งไร่ก็ปลูกหนึ่งไร่ พร้อมสองไร่ปลูกสองไร่ เราปลูกตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พอมีพออยู่พอกินนะครับ มาสร้างงานสร้างป่าสร้างรายได้สร้างอาชีพ กับโกโก้สายพันธุ์ I M วัน นะครับ ส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดนะครับ นี่เยอะเลยนะครับ อันนี้นี่ครับ อืม ครับ ครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ดูแล้วนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรท่านอื่นได้รับทราบได้รู้ข้อมูลในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ I M วัน นะครับ สนใจติดต่อได้กับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ดร.พัฒน์โกโก้ครับ สำหรับทริปนี้ ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์นพดลถ้วยอิ่มเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้การต้อนรับ แล้วก็ให้ข้อมูลในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ I M วัน นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ